อย่ามองข้ามสมุนไพรตัวนี้ ดีบ่แพ้แผนปัจจุบัน สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เว้าเรื่องสมุนไพรบ่อึด แต่เฮาสิรู้จักวิธีใช้วิธีเฮ็ดบ่เท่านั้นเองเนาะ <laughs> ปาด มันหลายแท้ ต้นยางอึ่งหรือว่าต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ เป็นป่าเต็มไปเบิดเลยนะครับ นู่น พึดเลย เป็นแค่วัชพืชธรรมดา แต่มีประโยชน์ต่อพี่น้องแบบคณานับเลยแหละนะครับ แบบมหาศาล <laughs> บ่ว่าสิแก้วิงเวียน บ้านหมุน น้ำในหูบ่ท่อกัน หรือว่าโรคกระเพาะอีหยังเนี่ย พี่น้องรู้จักกันดีแล้วนะ ตามที่อีสานบ่เจ้าเสนอไปแล้ว หรือว่าผู้ใดมีอาการคันตามตนตามโตนะพี่น้อง เอาทั้งต้นไปต้มอาบ ไปต้ม แล้วก็นอนแช่เลย <laughs> รับรองว่า <laughs> หายคันเป็นปลิดทิ้งนะครับ ผู้ใดเป็นหูด เป็นติ่งเนื้อ ติ่งเนื้อตุ๊ปะแตะแปะ นำคุดตนนำโต นำคอ นำไหล่ นำแขน อีหยังก็แล้วแต่ ขอให้เป็นติ่งเนื้อออกมานิดๆน้อยๆนะพี่น้อง อันนี้สนิททันทีนะครับ ขอให้เฮ็ดเป็นประจำ เฮ็ดตามอีสานบ่เจ้าบอก หายแน่นอน อันนี้รวมถึงพวกตาปลา พวกขี้แมงวัน พวกไฝอหย่างต่างๆ ที่บ่ใหญ่เกินจนเกินไปนะพี่น้อง เฮ็ดนี่ <laughs> บ่มีแผลเป็นนะครับ ด้วยสูตรนี่แค่ภูมิปัญญาบ้านเฮาเอง ความจริงไอ้ที่ว่ามานั่นก็มีหลายวิธีที่สิเฮ็ดให้หายได้นะพี่น้อง บ่ว่าสิยางมะกอ บ่ว่าสิยางดอกรัก หรือว่าปูนบวกบักนาวอิหยังอะ หลายวิธีนะครับ แต่มื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาแบบบ่มีแผลเป็น แบบเนิบๆน่ะ ซ่าๆ แล้วก็หายขาด แล้วก็ปิดถิ่มเลย มันสิหล่นออกซื่อๆนี่แหละ ของง่ายๆ เฮ็ดจังใด ไปเบิ่งเลย <laughs> หาพ้อแล้วบ่ ต้นยางอึ่งหรือว่าต้นน้ำนมราชสีห์ <laughs> ผู้ใดเป็นตามที่ว่ามาก็เฮ็ดตาม เด็ดเอาเลยครับ นะครับ เด็ดเอาซื่อๆนี่ เห็นบ่ยางมันนี่นะครับ นี่ยางต้นยางอึ่งนี่แหละนะครับ ก็สีขาวๆจังซี่แหละ ถ้าเป็นติ่งเนื้อหรือว่าไฝหรือว่าหูดเป็นอยู่ สมมุติเป็นอยู่แขนนะพี่น้อง เฮาก็ไปแตะไว้เลยนะครับ เห็นบ่น้อเนาะ แตะ แตะเลย แตะ แตะให้มันทั่วไว้เท่านั้นแหละพี่น้องนะ มันก็สิออกเหนียวๆแน่เท่านั้นเองนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ปล่อยไว้ บ่ต้องล้าง บ่ต้องหยัง ปล่อยไว้ <laughs> จักมื้อก็ซ่างแล้วแต่เจ้า <laughs> นี่ง่ายๆเองนะครับ ทาไว้จังซี่ล่ะพี่น้องนะ ปล่อยมันไว้เลยนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ มันก็สิค่อยๆซึมลงไป ซึมลงไปนะครับ เฮ็ดเป็นประจำ เฮ็ดมื้อละจักเทื่อก็บ่เป็นหยังนะครับ ขอเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เท่านั้นเอง มันสิกัด มันสิ หล่นออกซื่อๆ เลยนะครับ พวกติ่งเนื้อพวกอีหยังเนี่ย บ่มีแผลเป็นอีกต่างหาก ยางมันน่ะบ่มีผลกระทบใดๆ ต่อผิวนะพี่น้อง ถ้ามันหล่นออกแล้วนี่สิเกลี้ยงไม่ลอยไปซื่อๆ เนี่ยนะครับ บ่มีตำหนิ บ่มีหยังนะครับ <laughs> ดีกว่าไอ้พวกไอ้ยางดอกรัก ถ้ายางดอกรักนั่นคือพวกตาปลา พวกหูดที่ตุ่มใหญ่ๆ ต้องเอาขูดๆ ให้มันเลือดซิบก่อนจั่งเอาพวกยางดอกรักนั่นยัดลงไปนะพี่น้องนะ ไอ้นี่บ่ต้องนั่นเลย แตะคอก็ได้ มันเป็นหม่องใดก็แตะมันหม่องนั้นแหละ บ่เป็นหยังนะพี่น้อง ขอให้เฮ็ดเป็นประจำ เฮ็ดต่อเนื่องนะ เห็นบ่ล่ะ ประโยชน์ของวัชพืชที่บ่มีค่า พี่น้องบ่ต้องไปจี้ บ่ต้องไปเลซงเลเซอร์ บ่ต้องไปเสียตังค์ หายางดอกอึ่ง เอ้ย ยางอึ่ง หรือว่าต้นน้ำนมราชสีห์ หายเกลี้ยงไม่ลอย <laughs> แฮ่งผู้แส่ผู้สาว ผู้บ่าวส่ำน้อยนั่น <laughs> ถ้าเป็นตุ่มนำผิวหนังแล้วมันรำคาญ <laughs> มันผิวบ่ดี <laughs> ก็ลองไปหาเฮ็ดนะพี่น้องนะ อันนี้ได้ผลเกินคาด ได้ผลอีหลี อีสานบ่เจ้าการันตี ขอให้เฮ็ดเป็นประจำ เฮ็ดต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับ คนที่หาแล้วก็เฮ็ดเท่านั้นที่สิหาย ที่สิรู้จักว่าสมุนไพรตัวนี้มันดีอีหลี ถ้าบ่เฮ็ด เอาไปบอกคนอื่นก็ได้ ได้บุญทางใจ <laughs> เรื่องสมุนไพร เรื่องภูมิปัญญาแบบมีประโยชน์ล้วนๆ ต้องช่องอีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ